เช็ควันหยุดยาว วันหยุดราชการเดือนเมษายน 2566 ใกล้ถึงเดือนเมษากันแล้ว เรามาเช็ควันหยุดกัน เริ่มที่วันพฤหัสบดีที่ 6 เมษายน 2566 เป็นวันจักรี วันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน 2566 เป็นวันสงกรานต์ วันศุกร์ที่ 14 เมษายน 2566 เป็นวันสงกรานต์ วันจันทร์ที่ 17 เมษายน 2566 เป็นวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์ ซึ่งวันเสาร์ที่ 15 และวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนก็เป็นวันสงกรานต์ ดังนั้นวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์ที่จะติดต่อกันก็เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 13 วันที่ 14 วันที่ 15 16 และ 17 หยุดติดต่อกันทั้งหมด 6 วัน 1 2 3 1 2 3 หยุดติดต่อกันทั้งหมด 5 วัน สำหรับใครที่แพลนวันหยุดยาวก็สามารถ